ชิบหายละคิดว่าอะไรงั้นขอเดาไปทางซ้ายซ้ายซ้ายพวกเราเตรียมตัวไปเอาเงินล้านกัน Let's go Yahoo สวัสดีครับทุกคนวันนี้โจรก็พามาเล่น map Squid Game นั่นเองและตอนนี้พวกเราทั้งหมดนี่นะครับกำลังจะชิงเงินล้าน นี่โอ้โห map นี้สร้างออกมาเหมือนมากๆเลยครับและตอนนี้โจรต้องวิ่งให้ทันครับผมเพื่อเข้าไปในเกมดูดิตรงนี้ก็มีผู้คุมโอ้โห น่ากลัวผุดๆเลยเอาล่ะตอนนี้เราก็โผล่มาแล้วโอ้ยเราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยที่รู้เราต้องวิ่ง เออโอ้ my god มีคนตายแล้วครับทุกคนจะเอาไงเนี่ยเราต้องวิ่งใช่ปะดูตรงนั้นดิ นั่นมันคือตัวอะไรอะเหมือนในหนังเลยรู้สึกว่า map แรกนี่นะคะก็จะเป็น A E I O U หยุดและจังหวะนี้แหละแล้วเราก็ต้องวิ่งครับผมเฮ้ยวิ่งวิ่งเฮ้ยตอนนี้ให้หยุดแล้วนิ่งเข้าไว้นะเพื่อน ชิบหายละโอ้ my god ตดก็ไม่ได้เหรอเนี่ยเกมนี้ทำไมมันโหดจริงๆเลยอันนี้เราก็ต้องให้ถึงเส้นนะครับรอฉันด้วยรอฉันด้วยตอนนี้เราก็วิ่งเลยครับเออเขาบอกให้หยุดเราก็ต้องหยุดนิ่งเข้าไว้นิ่งเข้าไว้ เอาล่ะ จังหวะนี้เราวิ่งเลยครับวิ่ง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 อืดโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยเกือบคอขาดอีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วครับทุกคนนั่นกำลังหันหัวแล้ว เตรียมตัววิ่งเลยไหนที่สุดจูนก็ถึงแล้วครับทุกคนเย่เย่เย่ เฮ้ยรอฉันด้วยรอฉันด้วยอ่าเพื่อนเพื่อนรีบเข้ามารีบเข้ามา อันนี้นะครับเราก็ต้องรอเพื่อนเพื่อนของเรานิดนึงนะครับเขาก็พยายามกำลังจะวิ่งเข้ามา เร็วๆเข้าเพื่อนอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วโอ้ยขาสั่นจนไม่กล้าขยับเลยอ้าวเฮ้ยเพื่อนฉี่แตกเฮ้ยรีบเข้ามาอีกนิดเดียวเย้มีคนละอีกหนึ่งคนแล้วตอนนี้นะคะเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็ส่งแรงใจให้เพื่อนอีกคนนึงนะครับเฮ้ยรอจังหวะจังหวะนี้แหละรีบเข้ามาเลย รีบเข้ามาเลยครับเย้ในที่สุดก็ผ่านแล้วโอ้โห เพื่อนๆเราก็รอดทั้งสองคนเลยและนี่ด่านอะไรอ่ะเฮ้ยระวังอ้าวเฮ้ยเพื่อนตกลงไปตายทั้งคู่เลยครับทุกคนเอาล่ะอันนี้นะคะก็จะเป็น
ก็จะเป็น
ปลาปลาปลากลัวให้เรากระโดด ไม่เมื่อกี้นี้เราลืมไปว่าด่านนี้นะครับจะมีบล็อกล่องหนอยู่ไม่เราก็กระโดดเลยกระโดดแบบสุ่มๆครับนี่เอาล่ะและต่อไปก็เป็นทางซ้ายอึ๊สนี่แล้วต่อไปขวาขวาใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอึ๊สโอ้ถูกด้วยถูกด้วยโอ้ต่อไปก็ทางซ้ายต่ออึ๊ดโอ้โหสุดยอดเลยจุนเดาถูกครับทุกคนอ่า และต่อไปก็ขวาขวาขวาต้องขวาชัวร์นี่ละป้าบนี่ โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวต่อไปซ้ายนี่แล้วก็ขวา งานนี้ต้องขวาชัวร์ขวาขวาหรือซ้ายวะ เฮ้ยคิดก่อนคิดก่อนและทุกคนล่ะครับคิดว่าอะไรงั้นขอเดาไปทางซ้ายซ้ายซ้ายชัวร์ <laughs> เออโอเคเริ่มใหม่รู้สึกว่าแมปนี้นะครับต้องเล่นกับเพื่อนถึงจะสนุกนะครับแต่พี่เต๋าอี้แล้วก็น้องโดนัทเนี่ยเขาไม่ว่างครับจุ๋มก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวจุ๋มน่าสงสารไหมครับโอเคกระโดดต่อเลยอืดอ่าเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้ต้องซ้ายต่อใช่ปะแล้วต่อไปก็ขวาใช่ไหมทุกคนทุกคนจำได้ปะอืดต่อไปก็ซ้าย ใช่เลยอึ๊สนี่และต่อไปอะไรทุกคน ซ้ายต่อไงและจากนั้นก็ขวาครับทุกคนนี่ และเออันนี้อะไรอ่ะซ้ายชัวร์ซ้ายชัวร์นี่ต่อไปครับ ต่อไปก็เป็นขวาฟุบนี่จากนั้นก็เป็นขวาอีกครั้งหนึ่งเอาล่ะชัวร์นี่ต่อไปก็ซ้ายครับผม ฟุบไอ้ถูกด้วยอ่ะอุ้ยนี่จุนเดานั่นเนี่ยทุกคนอ่าในที่สุดจุนก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว โอเคเราก็ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า อีด่านต่อไปนี่เราจะเจอกับอะไรเนาะเลี้ยงตาลหรือเปล่าอ้าว เฮ้ยจบซะละมีแค่สองด่านเท่านั้นเองแต่ที่รู้ๆโจรรวยแล้วครับเย้
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ